สวัสดีวันนี้ต้องการจับปิกาจูอย่างด่วนเลยอยากได้มันมานานแล้วปิกาจูเนี่ยอยากได้อยากได้ มันอยู่ไหน นั่นไงปิกาจู ต้องเสร็จแน่ไปเลยโปเกมอน ได้ไหมวะ อะไรกันเนี่ยเรื่องแค่เรื่องง่ายๆโอ้โหประตูบานเดียว อะไรกันวะยังจับไม่ได้อีกแล้วเนี่ย งั้นเอาบูบอลไปบูบอล โถก็แค่เอามาปิดใช้ตะปูต่อแค่เนี้ยโอ้โหเป็นอะไรที่ง่ายมากเลย ทะลุแม่ง โอ้ยจับไม่ได้อีก อย่างนี้ต้องเอา Yellow Ball เฮ้ยเลเซอร์ลุยเลเซอร์ตายแล้วตายแล้วตายแล้วค่ะโอ้โหตายแล้วทำไงดีเนี่ย ยังจับไม่ได้อีกอย่างนั้นต้องเอา Master Ball Master Ball ออกมา จับมันเลย ฮะแค่ประตูบานเดียวเนี่ยนะ ประตูบานเดียวจิ๊บจ้อยจิ๊บจ้อยมันมีระเบิดเด้อ สำเร็จ สำเร็จแล้วเย้ เฮ้ยมึงมาแข่งโปเกมอนกัน ไปเลยอะไรวะตัวหิน ไปเลยปิกาจู อ้าวมีแต่ซากศพ มีแต่ซากศพเป็นนี่อะไรเนี่ย ฉันว่าฉันคงรักษาไม่ได้ค่ะมีแค่ติดมีแต่ซากศพหรอครับโอ้ขนาดนั้นเลย